ปลาคอเอียบมาแล้วครับพี่น้อง ข้ามจังหวัดมาเลยครับพี่น้องมื้อนี้ นึ่งปลาสินึ่งปลาครับผักอีตู่ก็อยู่ข้างล่างพุ่นล่ะครับ สินึ่งปลาคอเอียบแซ่บๆใส่ผักกะหล่ำดอกครับพี่น้องแล้วก็ใส่บักเขือพวง บักเขือแข้งล่ะครับภาษาอีสานครับพี่น้อง ผมก็โห้ยลงไปเลยครับพี่น้องนะเห็นบ่ กะหล่ำก็งามครับพี่น้องกะหล่ำดอกเบิ่งดู อันนี้เอามาจากกระนวนครับอำเภอกระนวนพี่สาวเพิ่นให้มาครับพี่น้อง หนึ่งแบบสไตล์ ใส่ซึ่งแหละครับพี่น้องนี่แหละเบิ่งเครื่องผมนั่นหัวข่าแก่พากบ่ได้ครับขาดบ่ได้เลย พริกหอมแดงกระเทียมอ่า เบิ่งดูครับ เดี๋ยวผมจะไปขัวพี่น้องเปิดเบิ่งอย่างน้อยก่อนนั่นอายโทษโทษแล้วพี่น้อง ใกล้ที่สุกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว เคิกจากเตาหนึ่งปลาครับพี่น้องออกไปข้างนอกห้องก่อนครับพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่แล้วครับวาง สองสาม มื้อที่ผ่านมาน่ะอยู่บ้านครับ บัดนี้มาอยู่ชลบุรีแล้วครับพี่น้องโอ้สุกเรียบร้อยบัดนี้ เอาเอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาฝาปิดไว้เดี๋ยวสิพาไปคั่วบักพริกบัดนี้พี่น้องมา คั่วบักพริกง่ายๆครับแซ่บๆจะจะ ขาดบ่ได้เด้อครับเด้อพี่น้องขาดบ่ได้ดอกครับแก้วนี่หนึ่งปลาต้องมีแก้วกับครับพี่น้องมันบ่คือสิตำบักหุ่งก็บ่แม่นดิ ต้องหนึ่งปลาลวกผักมีผักนำแล้วก็จ้ำแก้วครับพี่น้องมันจั่งเข้ากันครับพี่น้องนี่ล่ะคั่วโลดครับ ข่าแก่ หอมแดงกระเทียม พริกสดแดงนะครับคั่วโลดมีพริกเขียวก็ได้ครับพี่น้องแล้วแต่ตามใจชอบเนาะ บรรยากาศก็เป็นจั่งใดบุล่ะพี่น้องเบิ่งรอบๆห้อง <laughs> เบิ่งรอบๆทิศรอบๆทางแล้วก็เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาแล้วก็โอ้ยคนไปไสซะหมดน้อเพิ่นบ่ทันมาจากบ้านครับเพิ่นก็ไปเยี่ยมบ้านคือกันกับผมนี่แหละครับแต่ว่าผมมาแล้วครับมาฮอดแล้วมื้อนี้ครับ ก็เฮ็ดแนวกินซะตัวข่อยมื้อนี้ครับพี่น้องบ่มีผู้ใดมาแล้ว ป๊าดถ่านพ่อเฒ่าข่อยแม่พี่น้อง จะมันกล้าดีครับพี่น้องถ่านสองก้อนส่ำกำปั้นนี่ครับพี่น้องเบิ่งดู ลุกดีกล้าดีเป็นให้พี่น้องนึ่งข้าวเหนียวครับพี่น้องพุ่นน่ะข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวใหม่เอามาจากบ้านครับพี่น้อง นึ่งบ่โดนหรอกครับเพราะว่าข้าวเหนียวใหม่มันสิ นึ่งแล้วมันสิอ่อนไวมันสิเละไวครับพี่น้อง ผมสิตำหัวข่าแก่นะครับกับกระเทียมแล้วก็หัวหอมที่คั่วใส่กันให้มันแหลกๆจักหน่อยครับ ตำให้ข่ามันละเอียดก่อนครับพี่น้องเนาะแล้วก็เอาบักพริกที่คั่วลงใส่ครับพี่น้องคั่วสุกพอดีพอดีเลยพวกเนี้ยตำให้เข้ากันครับบัดนี้เนาะตำแก้วล่ะครับตำแก้วที่ว่าที่เพิ่มรสชาติมีกลิ่นหอมๆของขัวข่าแก่ใส่นำครับพี่น้องเนี่ย หลังจากนั้นเราก็ปรุงตามใจชอบครับสิใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลานะครับเนาะใส่น้ำบักนาวนะครับเราก็เลือกสรรเอาเราก็คิด เบิ่งเอาว่าส่ำใดสิแนบส่ำใดสินัวปริมาณเอาครับผมสิบ่ตำเด้อครับเด้อใส่เครื่องปรุงแล้วผมสิเอาช้อนโคเลเอาครับนี่แหละครับโคเลโคเลไปโคเลมาครับเรียบร้อยแล้วครับตักใส่ถ้วยบู๊ยบ่ดูครับพี่น้องผู้ใดมักคุยก็คุยแต่ว่าผมมักคุยแก้วพี่น้อง นี่ เบิ่งบาดนี่ นึ่งปลาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่บัดนี้มะเขือแข้งก็เป็นตาแซ่บพุ่นน่ะปลาพี่น้องเอียบอย่างดีกะหล่ำดอกก็มีโอ้ยบ่แซ่บบ่ดีบ่รู้ว่าสิไปแซ่บยามใดล่ะพี่น้องสไตล์อีสานบ้านนาเลยครับนึ่งปลาง่ายๆแซ่บๆครับพี่น้องพุ่นน่ะถ้วยแก้วมาบัดนี้ครับพี่น้องข้าวเหนียวกะฮ้อนนึ่งใหม่ๆครับพี่น้องมากินนึ่งปลาจ้ำแจ่วนำกันบาด